หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาดิสุวัฒนูน,นะครับวันนี้รับความเมตตานะครับจากพระอาจารย์มหาบุญเดือนกะตะปุญญุนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบัวชนิงนะครับเมตตามาบินทบ,บาทโปวดสายท่านศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาชาวบ้านแสนสุขนะครับที่จริงท่านก็เป็นคนบ้านแสนสุกนี้นะคเขาไม่ใช่คนบัวชนิงนะครับมาปวดบ้านของตัวเองนะครับหร้อพิเศษพิเศษนะครับ อากาศเริ่มหนาวอีกแล้วนะครับ,นะรบนี่นะครับคณะสงฆ์ของวัดบ้านเกาโบนะครับเราปิณฑบาตจากญาติจากยุมนะครับชาวบ้านแสนสุขนะครับครูบาอาจารย์ที่เมตตามาร่วมประพฤติปฏิบัติทรรมเข้าปฏิวัติกรรมด้วยกันนะครับเมื่อวานนี้ลงอุบโบสถฟังพระปฏิโมกนะครับพระภิกษุสงฆ์จำนวนหนึ่งรูปนะครับแต่ว่ามี รูปที่ติดภารกิจต่างๆนะครับไม่ได้ลงฟังพระปฏิโมกนี่นะครับพี่กูปฏิโมกมือวานนี้นะครับพอจะไล์สดท่านสวดปฏิโมกปรากฏว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตหลุดไปเลยนะครับก็เลยโอ้ยเวลาจะเอาจริงเนี่ยไม่ได้นะครับเวลาหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ชัดเจนดีนะครับก็เลยไม่รู้จะเป็นเพราะอะไรนะครับครูบาอาจารย์นะครับเดินทางมาแต่หลายสารทินด,ด้วยกันนะครับมาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรม เขาปฏิวัติศกรรมนะครับบำเพ็ญบารมีที่วัดบ้านเกาโบนะครับอาศัยบุญบารมีความเมตตาจากประเดชพระคุณลงตานะครับให้คณะสงฆ์อนุเคราะห์นะครับครูบาอาจารย์ที่มาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมปฏิวัติศกรรมอยู่ด้วยกันนะครับมีสายบินทบาทด้วยกันสองสายนะครับนี่เป็นสายของบ้านแสนสุขนะครับไม่รู้ว่าใครตั้งชื่อให้นะครับบ้านแสนสุขนะครับพิเศษจริงๆนะครับ สาธุสาธุบหนาว้บืกูกนี่บ้อยหนาวยสาธุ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 ผู้เยบ้านนะครับกำลังประชาสัมพันธ์ให้ลูกบ้านได้ยินได้ฟังนะครับุ Halo, saya ingin menanyakan ญยติโยมบันแสนสุขนะครับจะมาใส่บาตรอย่างนี้ตลอดตลอดทุกวันนะครับเห็นกรูบาอาจารย์มาบิณบาตเยอะๆนะครับโยมจะมีความดีอกดีใจดูกระติบข้าวนะครับแต่ละคนแต่ละคนนี่กระติบใหญ่เลยนะครับ ญาติโยมที่เดินทางผ่านไปผ่านมานะครับมาเห็นครูบาอาจารย์เยอะๆนะครับบางคนก็ามนะครับมีงานบุญอะไรนะครับมีงานอะไรนะครับทมพระเดชพระคุณลวงตาพระเดชพระคุณลวงตาเขาบอกว,ว่างานบุญนะครับบุญทั้งปีนะครับมีครูบาอาจารย์มาอยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับรวมประพฤติปฏิบัติธรรมเข้าปริวัติกรรมอยู่ด้วยกันนะครับ พูดกทยรูปนิมัสซาคุมูเดอสลูุสาธุสาธุสาธุูดไทยรูปนิมาสาคุมูลออตลอดสาธุสาธุ ทาเสเตรียมให้กาว่าอรรการนลานนัอาอนุญาตสาธุสาธุขอให้รวยให้รวยด้วูวขออนุญาตก่านเชื่อมจานวนซชุดสาสำเนาทะเบียนสำเนาทะเบียนบ้านผู้ขออนุญาตนะคะจำนวน4ชุด น้ามาตั้งกล้องถ่ายภาพให้ด้อสาธุสาธุหน้ามาตั้งกล้องถ่ายภาพให้หน่อยดื้อสาธุสาธุ โยมเพนมิตรเวชพันธ์นะครับ <c oughs> สาธุสาธุหยัยดโยมผู้ให้การทํานุกความรุงบวรพระพุทธศาสนานะครับวัดพานเกาบอด้วยดีตลอดมานะครับถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับสุขภาพพอเป็นไปได้นะครับโยมเขาก็จะตื่นเช้าๆนะครับตีสามตีสีนะครับ มาก่อไฟแล้วก็หุงข้าวนึ่งข้าวนะครับส่วนมากจ,จะเป็นข้าวนึ่งนะครับนึ่งข้าวแล้วก็นํามาใส่บาอย่างนี้เป็นประจำนะครับ <c oughs> เป็ดผู้ขวัญควายในบุญในกุศลจริงๆนะครับ <c oughs> มือกล่องนีมาสาจะหน่อยเด้อสาธุสาธุ